เอาพี่น้องวันนี้พามาชม ยักษ์ใหญ่ จมนะครับ ที่แรกก็เห็นคันเดียวครับ ที่แรกคันนี้คันเดียวครับของเสี่ยไหนครับ ดินก็ยังไม่เอาออก <laughs> คันหลังมา
ตอนนี้เริ่มสามเริ่มสี่แล้วครับ
มายังไงแล้วลูกพี่เอ้ย
หมามันแถมาแถมาก็จำเลยเหรอเนาะบึบเลยเหรอนี่ หายไปเอาดินมาก่อน คันแรงไปเอาดินมา ปูทางไอ้หมูกับวันนั้นก็บอกเด็กโค้เข้ามาเลย คันฮอดไปเลย
สงสัย สงสัยต้องแมคโครแล้วเนาะ
อันนี้คันนี้แห้งก็มูเลยเนี่ย เมื่อคันคันนี้แห้งก็มูเลย สองสองร้อยสี่ตันเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเหรอ
ดูพี่เขาครับพี่เขา ทีแรกก็จมคันเดียวครับ หลังสองคันเลย นี่ครับรถป๋า รถป๋าไหนครับเสี่ยไหนครับ อันนี้อันอันนี้มาจมบับเลยดิ
เออ
โอ้
เดี๋ยวแรกเลยแล้ว
รถ ป๋าเรานะครับ ขาแรง ขาแรงตะแคงตะแคงข้างเดียวเอ้า
ยกขึ้นจับปิ้นวะ ยกด้ามขึ้นจับปิ้นวะ
ที่แรกก็เห็นคันเดียวครับตอนนี้อยากมีเพื่อน
รถมันเหงา เจ้าเข้าใจไหมว่ารถมันเหงาวะสั่น ครับมาดูนะครับรถ รถมันเหงาว่ะ
อันนั้นอันนั้นฟอร์ดอะไรนะ
ฮะ
ฟอร์ดจักแรง
ว่าได้
นั่นเลย
ตัวนั้นมันเก้าสิบตัวนั้นมันร้อยร้อยร้อยกว่าแรงอ่ะ
รอยแรง
เออโบพร้อมร้อยกว่าแรง
อืม อันนี้ยาวไงออกไง
ไหน
นี่เดียว
ไม่โค้หมดแล้ว
มาตัวไหนหรอ
คนแล้วคนโจกดินมาแรงหมดแล้วคนเขาจะมาออกเคลียร์ดินออกเอาเขายกมาได้ยกไปพินเลยเนี่ย
ไม่ นักดินเนาะ
เออ เนี่ยเจ้าหัวก็ได้สองตังนะอัดมามือเท่าสิบสี่ตังอ่ะ เรียบร้อยก็ได้ดึงเต้นน้องๆน้องมาขึ้น
เหลืออยู่เหลืออยู่คันเดียว
รถสี่คันเหลือคันเดียว เขาไม่บักเขาขาด
อันนั้นจะพอดึงขึ้นอยู่ดอกกันนะ
ฮะ
อันนั้นพอดึงขึ้นอยู่นะ นั่นมันจมข้างหน้าเนาะ
แล้วมันจมข้างหน้า เอาขึ้นยากให้จมหน้า
ดึงถอยหลังยังไม่ได้เลย
ดึงถอยหลังมันก็แคบไปแล้ว เห็นป่ะมองหนึ่งมันจะจ้อนะ
ดึงแล้วว่าคืน
หรือ
ข้างหน้านี่ดึงได้ป่ะนี่
ข้างหน้าดึงไม่ได้ดึงดึงกับทุยมากกับห้าหมอน้ำแตกอีก
คันนี้ ล่อ ลูกพี่นะครับตอนเย็นเอาแมคโครมาดึงครับ
รอ ตัดเย็นกันมาถ่ายคลิปไปโค
นี่ ขาแรงตะแคงข้างเดียวนี่นี่นี่คือ นี่ รถแรงนี่ครับ วันละเที่ยวครับ ก็ให้วิ่งวันละยี่สิบห้าสิบเที่ยวอันนี้วิ่งวันละเที่ยวนี่ครับ เที่ยวเดียวก็มาจมละง้างอย่างนี้ครับ คันนั้นก็จม ข้างหน้านะครับ เห็นแล้วเมื่อกี้เดินขี่รถมาว่าที่แวะไม่เห็นคน มาแต่หวานเขาผมจะไปหวานหน้าบ้านต่อ
โอ้ ไปพาฟักไปซื้ออะไรแกงขามของไอ้ฟักเผาขาด เบือนยุบบ่ล่ะเบือนยุบบ่ดินบ่ล่ะ
เมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี่ไปบ้านนี่นู่นเดี๋ยวตอนเย็นจะไปบ้านนี่
บ้านไม่เนี่ยแค่ใดแค่ถาม
เจ็ดสามเจ็ดสองเนี่ยทำ เอามันได้หลายกูมูนี่หวานหลายรอบ
โอ้ยเจ้าก็ได้คอยวันนี้คอยเฉยเจ้าว่านเกิดยาวๆ
อืม
คอยคอยค่อยค่อยสิมาวานดอกมาวานพร้อมเจ้าดอกน้ำท่วมเขาคอย
ดูปลาเหลือครับ ปลาเหลือแล้วครับฟอร์ด
ฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์เทอร์โบ
เดี๋ยวพาไปดูปลาใกล้ๆ นี่เห็นกล้องเลยยิ้ม อ่า ดูป๋าตามหาป๋าไม่รู้อยู่นี่เนาะ วันนี้แอบมาเล่นดินน่ะ นี่ ขับเคลื่อนซีโร่นะครับ นิวฮอลแลนด์ จริงๆจะมาเอาคันนี้ขึ้น แต่ว่า จมนักไป ไม่ขึ้น ดูครับ คันหน้า จมไปแล้ว โอ้รถป่า รอแมคโครแล้วครับ คือตรงนี้ฝนมันตกเนาะ ฝนมันตกดินถมใหม่ มันก็เลยยุบ ดิน หลวม เดี๋ยวตอนเย็น มาถ่ายให้ดูอีกรอบตอนเอาแมคโครมา ดึงนะครับ นู่น <laughs> จะไหนนอนแล้วครับ ไปไหนไม่ได้ โอ้ฟอร์ดมันแรงดีครับ ไม่ต้องเร่งก็ไปละ ดินมันหลวมโพดเนาะ มันเป็นน้ำแล้วมันยวบยับยวบยับ <laughs>
ไปไหนมา
มาแต่บ้านเขา
วันมืดบ่
บ่บ้านวิ่งเดียว ไปตามหา ไปตามหาอยู่หน้าไม่เห็น
ทำไมใคร
ตามหาโจร
ทำไมทำไม
เอาตามหาตัวเนาะ
ไอ้ขี่มอไซค์มาขี่มือขึ้นสองนิ้วเนี่ยตอนนี้นานเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ว่าพากันเอารถมาจมดินอยู่นี้ มาเมื่อกี้เห็นพี่ไหนอยู่ เห็นแต่รถพี่ไหนคันเดียว จม เจ้าของเจ้าของไม่เห็นเนาะ ได้เอาไมโครแล้วมาดึงเนาะ สลักกี่หายเด้อนี่เด้อ เออเสียไหนนอนแล้ว บอกวันนี้หยุด นี่รถแรงกับรถแรงกับรถแรง ยังไงเดี๋ยวตอนเย็นผมมาถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ เอาแมคโครมาดึง กับปลาเลือกนะครับไปแล้ว นู่น สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
โอ้ขึ้นอาจจะเอาเงาเถอะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเย็นครับ วิ่งดินวันละเที่ยวเนี่ยใครเขาทำกันครับ <laughs> ฝาก ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่องลูกมันนอกคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ